ระหว่างการประชุมรัฐมนตรีอินโดแปซิฟิกครั้งที่ 3 ณ กรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียม นายปราณปรี พหิทธานุกร รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ได้หารือทวิภาคีกับนางสาวฮังเกอร์แบนสโลตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเนเธอร์แลนด์ โดยทั้งสองฝ่ายได้พูดคุยแนวทางการผลักดันความร่วมมือทวิภาคี เพื่อผลประโยชน์ร่วมกัน เช่นการจัดการน้ำ การเกษตรอัจฉริยะ พร้อมแลกเปลี่ยนความเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์ภูมิภาคและระหว่างประเทศ รวมถึงแนวทางการสนับสนุนบทบาทและยุทธศาสตร์ของเนเธอร์แลนด์ในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก ในฐานะหุ้นส่วนเพื่อการพัฒนาของอาเซียน ในโอกาสนี้นายปานปรีได้ขอรับการสนับสนุนจากเนเธอร์แลนด์สำหรับการสมัครเป็นสมาชิกคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติของไทยในวาระปี 2025-2027 และการสมัครเข้าเป็นสมาชิกองค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนาการเจรจาไทยสหภาพยุโรปและการขอยกเว้นการตรวจลงตราเข้าเขตเชงเก้นให้แก่ผู้ถือหนังสือเดินทางธรรมดาของไทย และสำหรับช่วงนี้นะคะเราก็จะไปติดตามค่ะประธานสภามวยโลกนะคะเข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาพร้อมให้การสนับสนุน WBC มวยไทยค่ะ นางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเปิดกระทรวงต้อนรับมิสเตอร์โมริซิโอ สุไลมานประธานสภามวยโลกในโอกาสเดินทางมาประเทศไทยเพื่อร่วมงาน Amazing มวยไทย World Festival 2024 ระหว่างวันที่ 2-5 กุมภาพันธ์นี้ที่สนามมวยเวทีลุมพินีซึ่งงานนี้ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐและเอกชนเพื่อส่งเสริมมวยไทยให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์โดยทางประธานสภามวยโลกได้มอบกำไล WBC และเข็มขัดแชมป์ WBC จำลองให้กับรัฐมนตรี ทั้งนี้นางสาวสุดาวรรณกล่าวว่ามวยไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์หลักที่รัฐบาลให้ความสำคัญและมีความยินดีที่ WBC เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยสนับสนุนมวยไทยทั้งในประเทศและต่างประเทศหวังว่าจะดำเนินงานด้วยกันด้วยความราบรื่นและประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีซึ่งหลังจากนั้นมิสเตอร์โมริซิโอ สุไลมานประธานสภามวยโลกยังได้เดินทางไปพบปะกับเหล่าโปรโมเตอร์และเหล่าฮีโร่นักมวยของเมืองไทยที่สำนักงานสภามวยแห่งเอเชีย